ก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว สมใจลูกศิษย์อาจารย์หมอ วันนี้เราก็จะพามาดูสาเหตุที่เครื่องชอบพังนะครับ ครับ RT 155สาเหตุที่พังเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่ผมจะพาให้ดู เห็นไหมครับ ดูในท่อไอดีนะ มองมาดูในท่อไอดีเห็นไหมครับ ความสกปรกนะครับ นี่เป็นไง คนที่ใส่ชอบใส่ท่อนี่นะครับ นี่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  นี่ครับ สาเหตุที่เครื่องพังนะนี่ ใส่คองท่อกองนะครับกองอดีต่อตรงนี่ครับ มัน เวลาย่ำเทือกไปแล้วครับขี้ดินมันเข้าได้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมไม่ถนัดเนาะนี่ชี้ให้ดูว่ามันเข้าตรงไหนนะครับ สาเหตุที่มันเข้านะครับ นี่ครับ มันจะเข้าตามรอยนี้เห็นไหมเนี่ยนี่ครับ นี่ขี้ดินมันจะไหลเข้าไปแล้ว ด้านบน นี่ครับ ที่มันจะเข้านะครับ ที่ผมเจอนะครับ เจอสาเหตุนะครับที่ทำนะครับ ที่เครื่องพังนะครับข้อละลายนะครับนี่ขี้ดินเข้าตรงนี้นะครับ มุมนี้นะครับ เข้าไป ในระบบท่อไอดีนะครับทำ นี่ครับสะสมมากๆเข้านี่เห็นไหมครับ อันนี้ผมเพิ่งถอดมานะ ผมไม่ได้เอาดินป้ายนะจะหาว่าผมไม่เอาดินป้ายไปว่าเขานะครับไม่ใช่นะครับนี่นะ โอ้ย ชัดๆเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นขาวๆนั่นไหมนั่นนะครับ คือขี้ดิน ขี้ฝุ่นนะครับ ไหลนี่เห็นไหมครับ ที่เครื่องพังนะครับนี่ ไหลเข้าไปเป็นทางเลยครับนี่ครับนี่ มันจะลอดขึ้นไปจากใต้นี้นะที่เข้าไปตาม ระหว่างช่องนะครับ เดิมๆส่วนมากผมไม่เคยเจอนะที่ว่าเครื่องจะพังขี้ดินเข้าแล้วเครื่องพังนะ ข้อละลายนี่คันนี้ที่ผมเจอในคันเป็นคันที่สองแล้วนี่ครับมันจะเข้าตรงนี้นะครับ เวลาปิดไว้ตรงเนี้ย นะครับ มันจะลอดเข้าไปได้นะครับเนี่ยลอดหลุดเข้าไปในระบบเนี่ยแล้วมันก็จะเข้าไปในระบบห้องเผาไหม้เครื่องนะครับ ทำให้เครื่องยนต์พังนะครับ มันใส่ได้นะผม ไม่ได้บอกว่ามันใส่ไม่ได้นะ มันใส่ได้ครับ แต่ ต้องหายางหรือยางในรถก็ได้ครับ พันให้รอบไอ้ตัวนี้นะครับ เนี่ยพันให้มันแน่นเลยหรือว่า พลาเทปพันหน่วยไฟก็ได้ครับ พันเลยครับชุดนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนี่นะครับ พันเลยนะครับเนี่ยข้างบนเนี่ยนะครับ มันจะเข้าอยู่สองที่เนี่ยแหละที่ผมเจอนะ เห็นไหมครับ นู่นครับ นี่ครับรอยที่มันเข้าไปเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับขี้ดินนะมันเข้าไปเนี่ยทำให้เครื่องพังนะเครื่องราคาหลายหมื่นบาทนะครับ เครื่องไม่ใช่บาทสองบาทนะ ใช้ได้ไม่ว่านะครับ แต่ ต้องมีการพันให้ดีนะครับ ช่วงระหว่างรอยต่อเนี่ยครับ มันจะเข้าตามมันนี่ครับ เข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้าไปห้องเผาไหม้มันก็จะไปล่อแหวนล่อลูกสูบหลวมเริ่มหลวมเข้า ฝุ่นละอองพวกนี้มันจะไปจับติดผลึกติดกับน้ำมันเครื่องนะครับทำให้ทางเดินน้ำมันเครื่องมันตัน พอตันเสร็จแล้ว ข้อพังแน่นอนผมรับรองได้เลย ถ้าไม่เชื่อผมก็ถามคนรถที่ใช้เข็นมันนะครับ ส่วนมากข้อจะละลาย ข้อจะชาร์ปข้อมันจะพังนะครับ ไม่ยังไงก็พังนะครับ ถ้าไม่พยายามล้างท่อไอดีนะเนี่ยฝุ่นนี่เป็นสาเหตุให้ข้อละลายได้นะครับ แถวบ้านผมส่วนมากก็จะใช้รถเข็นมันเนี่ยรถก็ยังใหม่ๆอยู่นะบอกข้อละลายหมดเลยแกะมาดูก็เหมือนกันครับรถเข็นมันแล้วก็รถย่ำนาก็ต้องระวังไว้นี่ ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับ ใช้ได้ผมใช้ได้นะครับ แต่ต้องหาอะไรพันให้ดีข้อต่อครับ ส่วนมากบ้านผมก็ใช้กันนะแต่ผมก็แนะนำผมเจอผมจะบอกเขาเลย แต่เขาไม่เชื่อก็นี่ครับ ถ้าไม่เชื่อก็จะเจออย่างเงี้ย เจอไปหลายตังค์ อันนี้น้ำมันเครื่องในกองเนาะไอ้น้ำมันจับฝุ่นนะครับ ไม่เป็นไร นี่ครับ ลักษณะการใส่มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ ครับเนี่ยครับ มันจะเข้าจนเนี่ยตามช่องเนี่ยครับ เข้าไปข้างใน สะสมนานๆเข้านานๆเข้าเรียบร้อยครับถ้าก็บอกทั้งข้อ ได้ซ่อมใหม่หลักหมื่นแน่นอน หมื่นเทินเลยครับ นี่ คันนี้ก็เรียบร้อยครับ ไปแล้ว ต้องเปลี่ยนอะไหล่กันแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยเนาะ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไปใช้กันได้นะครับ นี่ท่อต่อตรง แล้วก็รถเข็นมันนะครับ แนะนำเลยครับ พยายามล้างกรองไอดีให้บ่อยที่สุด จะดีกว่าเครื่องยนต์นะครับ มันสะอาดหนึ่งเครื่องยนต์ก็สันดาปได้ดีนะครับ ไม่มีฝุ่น ตกค้างไปผสมกับน้ำมันเครื่องเกิดความหนืด แล้วก็ไปตันในระบบเสร็จแล้วก็อย่างผมว่าแหละข้อกระจาย ก็เสียเงินกันไปโดยที่ไม่ใช่เหตุ ก็เกร็ดนี้ก็เอามาให้เป็นความรู้อุทาหรณ์กันเนาะยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับผม ครับ สวัสดีครับ